คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ในเกมของ Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense นะครับในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวละครนะครับที่ผมเมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมพูดไว้ว่าผมสุ่มไปใช่ไหมซึ่งผมสุ่มไว้ประมาณรู้สึกจะเสียไป หนึ่งหมื่นหกพัน เพชรนะครับเพื่อจะหาตัวรับด้วย แล้วก็ตัวละครมันด้วยนะครับแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าในอนาคตมันจะมี หก ดาวหรือเปล่านะครับผมคิดว่าอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้โอเคในวิดีโอนี้เราจะมารีวิวตัวนี้ครับผม Todo Aoi ใช่ไหมอันนี้อ่านอ่านถูกมั้งผมจำได้ว่าผมดูนะแต่ผมยังดูไม่ไม่จบนะครับทุกคนก็สำหรับตัวนี้นะครับเนี่ยน่าจะใช่นะ Friendly Man ใช่ครับทุกคนน่าจะใช่แหละแล้วดูครับผมมีทั้งหมดกี่ตัววะเนี่ยมีทั้งหมดอ่า หนึ่งสองหกห้า ห้านี่ครับมีเก้านะครับห้ากับเก้านะครับมีทั้งหมดสิบสี่ตัวนะครับทุกคนมีทั้งหมดสิบสี่ตัวโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวที่เลเวลหนึ่งดีกว่านะครับสำหรับตัวนี้นะครับอ่าสำหรับตัวนี้นะครับในตัวละครตัวนี้จะอยู่ในตู้ของตู้นี่ครับผมตู้ Y นะครับตู้ Y นะผมสุ่มในตู้นี้นะครับผมก็หมดไปประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน เพชรนะครับผมก็ไม่ได้ตัวรับเลยแล้วก็ได้ตัวนี้มานะครับแล้วก็ทำอ่ารู้สึกจะเป็นผมจะเอาไอ้เศษพวกนั้นนะไอตัวไก่ๆมาอัพตัวนี้นะครับโบโตะนะครับทำให้มันเป็นเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับก็ไม่เป็นไรเพราะว่าในอนาคตเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะมีแน่นอนนะครับสำหรับตัวหกดาวของโบรุโตะเดี๋ยวเรามารีวิวตัวนี้ดีกว่านะครับสำหรับตัว Ferryman นะครับหรือว่า Todo Aoi อ่านถูกไหมเนี่ยน่าจะถูกนะสำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวยืนพื้นนะครับแปดวิโจมตีหนึ่งทีนะครับระยะอยู่ที่สามสิบ damage อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวนี้นะครับผมจำได้ว่าผมดูในอนิเมะนะแล้วรู้สึกว่ามันจะพูดคำว่า brother brother บ่อยมากนะครับแบบคือแค่แค่สเปคผู้หญิงตรงกันนะคุณก็ไอ้นี่ได้นะคุณก็แบบว่าเป็นเพื่อนกันเป็นสนิทกันได้นะผมเล่น All Star นะครับผมรู้สึกว่าผมควรจะดูอนิเมะเยอะๆนะครับในวิดีโอที่แล้วนะครับผมรีวิวตัวของเคนชินไปใช่ไหมเคนชินเป็นตัว ในอ่ารู้สึกจะเป็นซามูไรพเนจรใช่ซามูไรพเนจรนะครับผมรู้สึกว่าผมควรจะไปดูอนิเมะให้เยอะกว่านี้นะโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวตัวนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้โอ้โหกล้ามแบบ โคตรแบบเกเรสุดๆตัวละครใจเกเรที่ damage ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับตัวละครนี้นะครับผมเคยส่งไปใน Discord นะครับผมเปิดโหวตแต่ได้คะแนนมากลางๆนะฉะนั้นเดี๋ยวเรามารอดูกันในวิดีโอนี้ว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับสำหรับตัว Todo Aoi โอเคครับแน่นอนครับเดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี เอ่อไม่ใช่ อี เอ็กซ์ พี ฟาร์มเงินแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวผมจะกลับมา มาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับผมสำหรับ Todo Aoi นะครับตัวละครจากมหาเวทผนึกมารนั่นเองเราจะวางตรงไหนดีผมคิดว่าผมวางตรงนี้น่าจะดีกว่าโอเคผมวางตรงนี้แล้วกันจะได้ดูว่ามันเท่หรือไม่เท่ นี่แป๊บนึงนะขอดูกัน เหมือนจะพุ่งปะแปดวิตีทีหนึ่งนะครับโคตรนาน แต่ไม่ตีแอร์นะเออ ไม่ตีแอร์อยู่แล้วสิเพราะว่า มันเพิ่งจะเริ่ม นี่ครับทุกคนนี่คือการโจมตีแปดวิของเขานะครับเอ่อ Circle เอ โอ อี นะครับวางปุ๊บ Circle เอ โอ อี เลยนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะ กว้างนิดหนึ่งโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มอัพกันเลยดีกว่าครับใช้เงินเจ็ดร้อยนะครับอัพขึ้นหนึ่งขั้นนะฮะระยะเวลาการโจมตีไม่ลดนะครับผมคาดว่ามันน่าจะลดในอนาคตถ้าเราอัพไปจนตันนะระยะเพิ่มห้านะครับจะเป็นสามสิบห้านะครับอันนี้ก็จะเป็น base เนาะแล้วก็ damage เพิ่ม หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับใช้เงินเจ็ดร้อยก็ถือว่าโอเคอัพเยอะแน่ๆครับดูจากลักษณะแล้วอันนี้ผมคิดว่ามันไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะเออสำหรับการวางต้นเกมนะผมคิดว่าไปวางท้ายเกมน่าดีกว่าเพราะว่าตัวต้นเกมน่าจะมีเยอะแยะแล้วเนาะตัวนี้มันด้วยความที่มันตีช้านะแล้วก็ระยะมันก็ไม่ได้กว้างมากนะครับแต่ว่า อพอแบบกลางๆนะครับผมคิดว่าถ้าอัพอัพตันน่าจะโหดอยู่โอเคครับอัพขั้นต่อไปนะครับใช้เงินเจ็ดร้อยนะครับระยะเพิ่มห้า damage เพิ่ม หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ โอเค โอ้โหเดี๋ยวต่อไปคืออะไร friendship is key นะครับก็คือพลังเพื่อนพ้องอีกแล้วใช่ไหมโอเคผมคิดว่า พลังนี้น่าจะทำให้โอ้โหระยะเวลาการโจมตีดูครับเพิ่มอีกหนึ่งวินะครับแล้วก็ระยะเพิ่มสิบห้านะครับ damage เพิ่ม สองพันสามร้อย ก็ยังเป็นแบบเดิมอยู่แบบนี้อยู่โอเคเก้าวิตีทีหนึ่งครับ damage หกพัน อัพมาถึงตรงนี้ดีไหมไม่ได้ดีครับ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นเพื่อนกันแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อเอานี่ต่อยแล้วก็ตบมือสลับอ๋อโอเคเออผมจำได้แล้วผมจำได้แล้วมันมันตบมือสลับกับไอ้นี่นี่ว่ามันคือลูมนี่ว่า โอเคใช้เข่า เอาใหม่ดิ ต่อย ตบมือ เข่าโอเคแอนิเมชันตบมือสวยอยู่นะคือมันมันค่อนข้าง smooth นะครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เออ smooth smooth อยู่ smooth อยู่เออโอเคอันนี้คือ อ่าเป็นการโจมตีข้างเออเขาเรียกอะไรนะท่าสองนะครับ อ่าอัพขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน หนึ่งพัน นะครับระยะเพิ่มหกนะครับแล้วก็ damage เพิ่ม หนึ่งพันแปดร้อย โอ้ต่อไปคือ my best friend แล้วนะคือตอนแรกเป็นแค่เพื่อนโง่ๆนะตอนนี้เป็นเพื่อนรักแบบสุดๆแล้ว โอเคได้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  ใช้เงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับระยะเพิ่มหก ระยะเวลาการโจมตีเพิ่มอีกนะครับ damage เพิ่ม สองพันหนึ่งร้อย นะครับแล้วก็ เปลี่ยนชื่อท่านะครับเปลี่ยนท่าด้วยนะครับชื่อว่า my best friend นะ my best friend ดูสิโอเคผมขอดูก่อนเก้าวินะ เก้าจุดห้า วิตีทีหนึ่ง ยังไง อ๋อไปด้วยกันแล้วก็ตบมือโอ้โหท่าอะไรก็ไม่รู้ครับมันเยอะเหลือเกินอ่ะ เอาใหม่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  ต่อยตบมือสลับกัน ตบด้วยกันนะเอา เอาแล้วก็ตบกันไม่พักเอา โอเคอันนี้คือท่าครับผมรู้แล้วว่าทำไมระยะเวลาการโจมตีนาน คือแอนิเมชันมึงนานไงมึงเลยแบบ ตีนานด้วย อะไรวะเนี่ย แต่วงค่อนข้างกว้างอยู่นะ มันเหมือนเป็นเด็กโง่ๆสองคนมายืนเล่นตบแปะครับทุกคนมันไม่รู้ว่ะ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับมันก็มันก็มันก็ดีนะแต่ว่า มันตีนานไปหน่อยนะ เก้าจุดห้า วิ damage หมื่นหนึ่งไอ้ห่าเผาด้วยหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยหรือเผาวะทุกคน มีเอฟเฟกต์อะไรป่ะตัวนี้ใครที่มีรู้ใครใครที่มีรู้ใครใครที่มีความรู้สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับแต่ผมคิดว่าไม่น่าเผานะ เนี่ยครับยืนเล่นตบแปะกันแบบตบ โอเคโอเคโอเคช่างมันโอเคครับอัพขั้นต่อไปครับใช้เงิน หนึ่งพัน นะครับระยะเพิ่ม หกจุดสอง นะครับ เอ่อ damage เพิ่ม สองพัน นะครับ โอเคผมคิดว่า ไม่น่าจะเพิ่มแล้วนะ อันนี้คือน่าจะสูงสุดแล้วเปล่าอันนี้ผมคิดว่าน่าจะ ไม่มีท่าอื่นแล้วนะ แล้วก็ระยะเวลาการโจมตีไม่น่าไม่น่าเพิ่มแล้ว โอเคอัพขั้นต่อไปใช้เงิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับระยะเพิ่มสิบ damage เพิ่ม สามพัน นะ เดี๋ยวผมขอดูใหม่อีกทีดิ มันเหมือนจะตบแล้วก็สลับกันอยู่แค่เนี้ยสลับกันอยู่แค่สองคนนะมึงเล่นกันแค่สองคนทำไมวะโอเคอัพเลยครับ โอเคไม่น่าอัพไม่น่าตันเอเขาเรียกว่าไม่น่าไอ้นี่แล้วจริงๆไม่น่าเปลี่ยนท่าแล้วจริงๆคือนี่น่าจะเป็นท่าของเขาแล้วนะครับเป็นเพื่อนรักแล้วตอนนี้ ถ้ายืนตบแปะของมึงนี่วิ่งพร้อมกันแล้วก็ยืนตบแปะข้างหน้าสลับตัวไปสลับมาผมเคยดูในอนิเมะนะแต่ว่ายังดูไม่จบนะครับสำหรับไอ้คู่คู่นี้นะสองสองคนนี้ที่สู้กัน อืมเอาสลับกันไป โอเคต่อมาครับอัพขั้นสุดท้ายครับใช้เงิน หนึ่งพันสามร้อย ระยะเพิ่มสิบ damage เพิ่ม สามพันหนึ่ง damage อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ถามว่าตัวนี้ดีไหมผมคิดว่าตัวไอ้นี่ดีกว่าไอ้ตัวไอ้ตัวนั่นน่ะที่รีวิวไปก่อนหน้านี้มันดีกว่านะครับแต่สมมุติว่าตัวละครนี้มีเอฟเฟกต์มีสถานะอะไรผมคิดว่าตัวนี้ก็น่าจะดีพอสมควรอยู่เหมือนกันนะ ตัวหนึ่งนะครับอัพไปประมาณ แปดพัน เองนะตัวนี้ มันถามว่ามันมันถูกไหมมันก็ถูกครับแต่ว่า damage มันมันที่มันแลกมาตอนนี้ damage อยู่ที่ หนึ่งพัน ไม่ใช่ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งพัน ตลอดเลยกู หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับเราจะบวกไป เอ่ออีกนิดนึงนะครับ ถ้าตันเนี่ย damage จะอยู่ที่ประมาณ ตอน base นะถ้าล่าง base นะก็ มันอยู่ประมาณหนึ่ง สี่หมื่น สี่หมื่น สามหมื่น ประมาณ สามหมื่น นะ สามหมื่น กว่าๆนะสำหรับตัวนี้ ก็ ยังไงก็ตามครับตัวนี้เป็นตัวละครทางเลือกแล้วกันผมอยากให้ทุกคนนั้น เอามันเป็นทางเลือกนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะเก่งหรือเปล่านะครับนี่คุณดูตัวนี้แล้วกัน โทโดครับ เอาผมอัพตันนะ นี่ครับ นี่คือโทโดโรกิ ทั้งแช่ทั้งแข็งตัวละครนี้โคตรโหดนะครับผมแนะนำให้มีไว้นะครับถ้าคุณจะมาสุ่มตัวนี้คุณสุ่มโทโดดีกว่านะผมพูดจริงๆทุกคนทำเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเลยดีกว่าสำหรับตัวโทโดตัวละครนี้มัน ไม่ค่อยเหมาะนะไม่ค่อยเหมาะที่จะเอามาเล่นสักเท่าไหร่ถ้าเหมาะจริงๆก็ไปลองเล่นไอตัวเคนชินที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้ก็ได้ตัวนั้นน่าจะดีกว่า แต่ถ้าสมมุติว่าตัวละครนี้มีสถานะเลือดไหลผมคิดว่าตัวนี้ก็น่าจะดีแต่ผมคิดว่าไม่น่ามี นะครับไม่น่ามี โอเคในวิดีโอนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนก่อนจากลาผมขอวางก็แบบให้มีโทโดโรกิแบบไม่ใช่ไม่ใช่โทโดโรกิมันชื่อว่าอะไรนะไอ ไอพระเอกที่มันชื่อว่าอะไรผมลืมชื่อมันละ ผมเห็นว่ามันฮิตนะมันฮิตแต่ว่าผมดูไปผมก็ยังรู้สึกว่าไม่ค่อยสนุกยังไงก็ไม่รู้ คือแบบเขายอดคงยอดขายเขาเยอะมากแต่ผมดูแล้วผมรู้สึกเฉยๆอ่ะ อืมนะฮะขอดูก่อน อาจจะเป็นเพราะว่าโกโจซาโตรุมันเท่ด้วยหรือมั้งเขาก็เลยแบบชอบกัน แต่ผมคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเฉยๆนะอนิเมะเรื่องนี้ โอเคเดี๋ยวขอพับเลยแล้วกัน บัฟ ปั๊บ แต่มันอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น นะครับแล้วก็ตบกันไม่พักเลยผมขอดูนี่ฮะยืนตบแปะกันไม่พัก อ่ะมาเล่นตบแปะกันเป็นคู่เป็นคู่เลยอ่ะ มึงสลับกันนะคู่ไหนมึงก็สลับกันเอาอ่ะ นี่ฮะยืนตบแปะกัน เนี่ยทุกคน นี่คือตัวละครที่อ่าอยู่ในตู้วายนะครับแล้วก็ผมก็สุ่มมาทั้งหมดสิบสี่ตัวนะครับผมสุ่มไม่รู้ว่าผมจะสุ่มมาทำไมขนาดนั้นนะเยอะแยะมากนะครับโอเคในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กันได้ถึง สามพัน ไลค์ด้วยนะครับตัวละครนี้เศร้ามากครับเสียไป หนึ่งหมื่นหกพัน เพชรแล้วกะว่าจะมีหกดาวแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่าใครที่ดูอนิเมะเรื่องนี้นะครับฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับว่ามีไหมนะคุณคิดไหมว่าจะมีหกดาวแต่ผมคิดยังไงผมคิดว่ามันก็ไม่น่าจะมีก็นั่นแหละครับทุกคนขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับที่รับชมเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ